การขยายพันธุ์กล้วยเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้หลายวิธีนะครับซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการผ่าเหง้าเพื่อที่จะทำให้กล้วยเนี่ยสามารถที่จะขยายได้ในปริมาณที่เยอะตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการครับสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราได้เหง้ากล้วยมาแล้วเนี่ยเราจะมาตัดรากออกก่อนพยายามอย่าให้มีดโดนนะครับอย่าให้ช้ำต่อจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปเพาะในถุงเพาะได้เลยโดยการเตรียมดินใส่ถุงเพาะมาแล้วก็ใส่ดินลงไปบางส่วนก่อนจากนั้นให้เรานำเหง้ากล้วยลงไปนะครับโดยการวางให้ส่วนนี้หันขึ้นด้านบนแล้วก็ใส่ดินอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามทันทีซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ครับนี่ก็คือกล้วยที่เราขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้าลักษณะของต้นที่แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์ซึ่งตัวนี้การเจริญเติบโตนะครับทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์ดีมาก ซึ่งลักษณะของยอดนะครับการเจริญเติบโตเขาจะดีมากเพราะว่าการผ่าเหง้ากล้วยเนี่ยถือว่าเป็นการกระตุ้นให้แตก หน่อใหม่ขึ้นมาถ้าเกิดเราปล่อยไว้เลยเนี่ยเขาจะแตกได้น้อยมากซึ่งการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าเนี่ยยังสามารถที่จะช่วยในการเพิ่มผลผลิตให้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตเร็ว เทคนิคการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าการขยายพันธุ์กล้วยเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้หลายวิธีนะครับซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการผ่าเหง้าเพื่อที่จะทำให้กล้วยเนี่ยสามารถที่จะขยายได้ในปริมาณที่เยอะทำได้ง่ายแล้วก็ได้ผลเร็วและกล้วยที่เราขยายพันธุ์ได้ก็จะเป็นตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็จะมีเหง้ากล้วยนะครับที่เราต้องการที่จะขยายพันธุ์สำหรับเหง้ากล้วยนะครับถ้าเราต้องการที่จะขยายกล้วยพันธุ์ไหนเราก็สามารถที่จะใช้เหง้าของกล้วยพันธุ์นั้นได้เลยคือวันนี้เราจะใช้กล้วยที่เป็นสายพันธุ์มาฮอยแล้วก็จะมีถุงเพาะถุงเพาะเนี่ยควรจะเป็นถุงที่มีขนาดใหญ่พอสมควรคือเราจะใช้ขนาดตั้งแต่หกคูณสิบสองขึ้นไปควรที่จะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อที่จะให้กล้วยเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ดินปลูกเนี่ยเป็นดินร่วนซุยสามารถรักษาความชื้นได้ดีระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็รากของกล้วยเนี่ยสามารถที่จะหาอาหารได้ดีส่วนตัวน้ำก็เป็นน้ำรสธรรมดา ครับสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราได้เหง้ากล้วยมาแล้วเนี่ยเราจะมาตัดส่วนที่เป็นรากออกนะครับในขั้นตอนการตัดส่วนที่เป็นรากเนี่ยให้เราระวังมันจะมีตาหน่อของเหง้ากล้วยอยู่นะครับอย่างตัวนี้พยายามอย่าให้มีดโดนนะครับอย่าให้ช้ำนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีคือเหง้าเหง้าหนึ่งเนี่ยจะมีหลายตามากพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะผ่าได้นะครับมีกี่ตาเราก็ผ่าได้เท่านั้นชิ้นแล้วก็สามารถที่จะนำไปเป็นต้นได้ทุกต้นนะครับทุกตา เราก็จะเริ่มจากการตัดรากออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดรากออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเห็นส่วนที่เป็นตาที่จะเป็นต้นใหม่ของเหง้ากล้วยทีนี้เราสามารถที่จะผ่าแยกได้เลยโดยใช้มีดผ่าเข้าไปอย่าให้ไปโดน ส่วนที่เป็น ตาที่จะเป็นต้นใหม่นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ช้ำ ซึ่งตัว ตาของต้นใหม่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นต้นหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะนำไปเพาะใส่ถุงได้เลย ถ้าเกิดชิ้นใหญ่เกินไปเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกให้สามารถที่จะเพาะใส่ถุงได้ อ่าซึ่งเง่ากล้วยที่เรานำมาในวันนี้นะครับเราผ่าได้ห้าชิ้นนะครับก็จะมีตาที่จะเกิดหน่ออยู่ชิ้นละหนึ่งตาหรืออาจจะเป็นสองตานะครับที่ชิดกันเกินไปเนี่ยเราจะไม่ผ่านะครับถ้าเกิดผ่าชิ้นเล็กเกินไปเนี่ยเขาอาจจะเน่าอาจจะเสีย ต่อจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปเพาะในถุงเพาะได้เลยโดยการเตรียมดินใส่ถุงเพาะมา ซึ่งดินในวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นดินใบไม้หมักแล้วก็ใส่ดินลงไปบางส่วนก่อน จากนั้นให้เรานำเง่ากล้วยลงไปนะครับโดยการวางให้ส่วนนี้ หันขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่ดินอีกทีหนึ่ง ซึ่งในการใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ให้เต็ม หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามทันทีนะครับตัวนี้เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะรักษาความชื้นได้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาเราควรที่จะ รดน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะวางไว้กลางแจ้งได้หรือจะไว้ในที่ร่มไว้ในเรือนเพาะชำเราก็สามารถที่จะวางได้หมด ขอเพียงแต่เรารดน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับอย่าให้ขาดน้ำซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ซึ่งกล้วยก็จะแทงต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็เราสามารถที่จะนำไปปลูกได้ ในกรณีที่เรายังไม่พร้อมปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะเพาะเลี้ยงในถุงเพาะชำได้นะครับหรือถ้าเกิดมันต้นใหญ่ขึ้นมามากๆเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาชนะในการเพาะอาจจะเป็นเข่งเป็นกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้ สำหรับการให้ปุ๋ยนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้วยที่เกิดมาใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะให้ได้เลยตั้งแต่เขาเริ่มงอกเริ่มแทงใบใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตทำให้มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะปลูกมากที่สุดซึ่งปุ๋ยที่แนะนำควรจะเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักมาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่หมักเนี่ยก็จะมีเชื้อราตัวเชื้อราเนี่ยจะเป็นสาเหตุของโรคของกล้วยด้วยสำหรับการนำไปปลูกนะครับเมื่อต้นกล้วยเรามีความสมบูรณ์นะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับตามหัวไร่ปลายนาหรือนำไปปลูกในแปลงใหญ่ได้เหมือนกล้วยทั่วไปครับนี่ก็คือกล้วยที่เราขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้าลักษณะของต้นที่แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์ซึ่งตัวนี้การเจริญเติบโตนะครับทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์ดีมากเราสามารถที่จะเลี้ยงขยายให้ มีขนาดที่พอเหมาะสามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็นำไปปลูกได้นะครับตัวนี้ ซึ่งลักษณะและก็ขนาดของกล้วยนะครับที่ได้จากการผ่าเหง้าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของกล้วยด้วยบางชนิดอาจจะเล็กกว่านี้หรือบางชนิดอาจจะมีต้นโตกว่านี้ นี่นะครับลักษณะใบที่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งลักษณะของยอดนะครับการเจริญเติบโตเขาจะดีมากนะครับแล้วก็ลักษณะของลำต้นเนี่ยก็คือต้นจะอวบมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วย สำหรับประโยชน์ของการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้านะครับจะทำให้เราได้ปริมาณเยอะกว่าการแยกหน่อธรรมดาเพราะโดยปกติแล้วถ้าเกิดเราแยกหน่อธรรมดาเนี่ยหน่อหนึ่งเราก็สามารถที่จะปลูกได้ต้นหนึ่งแต่การผ่าเหง้าเนี่ยก็คือเหง้าหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะผ่า ได้หลายชิ้นแล้วก็ได้ต้นกล้วยเนี่ยหลายต้นซึ่งกล้วยที่ได้มาก็จะมีความสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วก็เป็นกล้วยตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการตัวนี้สามารถเพิ่มปริมาณได้ในระดับหนึ่งแล้วก็การเจริญเติบโตของกล้วยที่ได้จากการขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้าเนี่ยมีการเจริญเติบโตเร็ว มีความสมบูรณ์ครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะครับการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าเนี่ยสามารถที่จะทำได้กับต้นกล้วยไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยที่เป็นหน่อหรือจะเป็นต้นกล้วยที่เราตัดแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเราสามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้าได้ โดยเฉพาะต้นกล้วยที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะปลูกใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณให้ได้เยอะขึ้น ตัวนี้ก็คือเราจะเพิ่มปริมาณได้เยอะกว่าการแยกหน่อเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกับกล้วยสายพันธุ์ที่ให้หน่อค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าการผ่าเหง้ากล้วยเนี่ยถือว่าเป็นการกระตุ้นให้แตก หน่อใหม่ขึ้นมาถ้าเกิดเราปล่อยไว้เลยเนี่ยเขาจะแตกได้น้อยมากซึ่งการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าเนี่ยยังสามารถที่จะช่วยในการเพิ่มผลผลิตให้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตเร็ว เทคนิคการขยายพันธุ์กล้วยด้วยการผ่าเหง้าเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ